คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ตู้กาชาใหม่เนี่ย Update มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกาชาตู้ใหม่นะครับ หา Hijack Gowther กันครับ อ๋อสำหรับตอนนี้นะครับเกม เจ็ด บาปเนี่ยเขามีเวอร์ชัน พี ซี ให้โหลดเล่นแล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็โหลดมาเล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าภาพสวยลื่นมาก ก็ไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ ก็สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปกันได้นะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้กาชาที่เราจะสุ่มในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็นี่เลยครับ สุ่ม festival ฉลอง สี่สิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับสำหรับ festival รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น festival ที่ไม่สมควรเป็น festival นะ เพราะว่าตัวละครในตู้นะครับ ตัว Fest เนี่ยมันเหลือเพียงแค่ตัวเดียวเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรครับ มันก็ยังเหลือข้อดีให้อยู่นะ คือ rate อัตราออก festival ตัว Pick Up เนี่ย มันเพิ่มให้เป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดสองห้า นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปในวันนี้นะครับ ผมขอสุ่ม หนึ่ง การันตีก่อนละกัน แล้วขอลองเอาไปใช้งานก่อนนะสำหรับ Gowther ตัวนี้นะครับ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะสุ่มต่ออีก หนึ่ง การันตี หรือว่าจะพอดีนะครับ ซึ่งตัวละครในตู้นะครับที่ผมอยากได้เนี่ยก็แน่นอน Hijack Gowther นะครับ ตัว Fest อยากได้แน่นอน แล้วก็ Hauser นะครับสำหรับ Hauser เนี่ยอยากได้น้อยกว่าหน่อยนะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปอยู่ในตู้อื่นนะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆในตู้นะครับ ถ้าเกิดหลุด rate มาเนี่ยที่ยังอยากจะได้อยู่นะ เออ <laughs> ไม่มีครับ ผมรู้สึกว่ามันจะตันหมดแล้วนะ ตัวที่ <laughs> ตัวอื่นที่เหลือในตู้นี้นะครับ โอเค ช่างมัน เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ ออกจังมาครับ ครั้งแรกได้ไหม ต้องบอกว่าเกมเจ็ดบาทเนี่ย ผมไม่ได้เปิดกาชาถือว่านานมากนะ โอ้โห ครั้งแรกเรียบร้อยครับ ไปเลยครับแบบนี้ skip แดงได้ไหม โอ้โห ไม่น่าได้อะ ไม่ได้เปิดนาน อย่าเกลือเยอะเลยได้โปรด สำหรับตู้ Fest เนี่ย rate มัน สี่เปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ คือมัน สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องออกให้หน่อยดิ มา อือหือไม่น่ารอดรอบนี้ก็ไม่น่ารอด เรียบร้อยครับโอเค อ่าไปต่อเลยครับตามไปติดๆนะกับเมื่อกี้ ครั้งที่สามครับ ได้ไหมลาชิงแปลงร่างขั้นแรก โอ้โหทองครับ เรียบร้อยแน่นอน โอ้โหไปเลยครับแบบนี้ skip แดงของจังโอเค โอ้โหสุดยอดครับ ถือว่าชดเชยที่เมื่อกี้มันขาดไปหน่อยนะเพื่อนๆป่ามาด้วยนะครับรอบนี้ขอเถอะไฮแจ็คโกเทอร์ได้โปรด มาไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ ฮาวเซอร์นี่ไว้ก่อนได้นะครับไม่เป็นไรเราต้องเอาตัวเฟสมาก่อนครับตอนนี้สาม สอง หนึ่งฟาดไป ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
まともには死ねませんよ。
คือเอลิสันโอ้โหป่านี่บอกเลยอยากเจอป่ามากครับ <laughs> รู้สึกไม่ได้เจอป่านานมากนะมา กี่ตัว โอเคครับสองตัวแรกเลย ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้มันโกเทอร์แดง มาเหลืออีกตัว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นไปได้ด้วยเหรอเนี่ย โกเทอร์แดงสองตัวครับ ไม่เพิ่มเหรียญ pick up what the โอ้โหไปต่อเลยครับแบบนี้ โอ้โหอยากจะจัดตัดจบคลิปจริงๆโอเค โอเคครับอย่างน้อยการันตีมาให้อีกรอบนึงนะมา ขอเถอะได้โปรดโกเทอร์หลุดไปสองแล้วนะครับ ขอโกเทอร์ที่ถูกต้องมาที โอ้โหถ้าเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นไฮแจ็คโกเทอร์สองตัวเนี่ยบอกเลยคือคลิปนี้ผมฟินแล้วนะ ขอสองได้ไหมขอสอง ชดเชยหน่อยชดเชยต้องการการชดเชยโอเคสองตัวครับ ไฮแจ็คโกเทอร์ได้โปรดเมลโกเทอร์แดง เอ้ย เรียบร้อยครับ โอเคไฮแจ็คโกเทอร์เกตโตครับตัวแรกมาแล้วนะ เรายังเหลืออีกหนึ่งตัวครับ เอาจริงได้โปรดไฮแจ็คโกเทอร์ <laughs> ได้โปรดไฮแจ็คโกเทอร์โอ้โหตัวเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้จำนะเมื่อกี้น่าจะกลางๆนะครับตัวที่หกตัวที่เจ็ดแถวๆนี้นะ มา แสดงว่า rate pick up นี่มันใช้งานได้จริงเพื่อนๆตัวต่อไปแน่นอน สาม สอง หนึ่งฮึบ ไฮแจ็ค อ๋อโอเคครับ ดัตมันแดงนะ ไม่เป็นไร เรียบร้อย Hijack Gowther ตัวแรกเกตโตครับ เย้ ก็เสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ตัวแรกก็ไปต่อเลยครับ โอ้โห บอกเลย โดน Gowther แดงไปสองตัวนี่ <laughs> ปวดหัวเลยครับ Gowther แดงสองตัวติดอ่ะ โอ้โห ฟาดไว้ ได้ไหมได้ไหม อันนี้ก็มีลุ้นนะครับ ลุ้นแบบน้อยๆ เอออันนี้ไม่ได้ครับ ก็เอาจริงสำหรับตู้นี้เนี่ย ถ้าเกิดคนที่มีตัวละคร Fest ยังไม่เยอะนะครับ ผมก็ไม่ค่อย recommend ให้เปิดเท่าไหร่นะ ยกเว้นอยากจะได้ Gowther จริงๆเท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบกับตู้เก่าๆนะครับ ตู้นี้มันโคตรขาดทุนเพื่อนๆ มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ขอเพิ่มอีกหน่อย เออ โอเคครับ มาแล้วดาบ Lostvayne การันตีนะครับ อีกหนึ่งตัว ขอให้แจ็ค Gowther นะ ได้โปรด ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอาสองไปเลยก็ได้นะ ลุงมาทีละสองผมก็โอเคนะครับ ไม่ขัดข้องแต่อย่างใด เออ full counter ฟาดไปครับ มาที โอเคตัวเดียวนะ โอ้โหแต่ทองนี่เยอะจัดครับ ไม่รู้ว่ามีทองซ่อนด้วยหรือเปล่านะ แต่ไม่น่ามีนะผมว่า ตัวที่สองนะครับ ตัวที่หกครับ น่าจะใกล้แล้วเพื่อนๆ ไม่เจ็ดก็แปดนี่แหละครับ เจ็ดหรือเปล่า โอเค เย้ สุดยอดครับ Hijack Gowther ตัวที่สองนะ โอ้โห การเพิ่ม rate pick up มันดีอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย มาที มาที มาทีอ๋อไม่เป็นไร มันต้องมีช่วงพักเพื่อนๆ เดี๋ยวพักไปอีกหนึ่งทีนะครับ ครั้งหน้าอีกทีหนึ่ง แล้วค่อย Hijack มาอีกตัวนึงนะ มา เออ รอบนี้ไม่เป็นไรครับ ให้พักอีกหนึ่งรอบนะ เมลิโอดัส ให้พักอีกหนึ่งรอบ ให้พักอีกหนึ่งรอบ เอ้ย โอ้โอเคครับ ท่านหัวหน้าเราเขาไม่อยากพักครับ เขาอยากจะบวกนะ มา บวกไม่ว่านะครับ ขอเป็น Hijack Gowther นะ จะได้ไหมตัวที่สามครับ โห ถ้าได้นี่ต้องบอกว่าเป็น Fest ตัวแรกที่ออกเร็วขนาดนี้นะ มา น่าจะประมาณตัวที่สี่ตัวที่ห้านะครับ นี่ตัวที่สองกีล่า ตัวที่สามไซมอน ตัวที่สี่ไม่น่าใช่ต้องตัวที่ห้าโอเค จูโดครับ และ มา Hijack Gowther โอเคน้องเดียเน่นะครับไม่เป็นไร ถือว่า rate ดีอยู่ครับวันนี้ rate ดีอยู่นะมาลุ้นการันตีกันดีกว่าครับไฮแจ็คโกเทอร์กับเฮาเซอร์เนี่ยถือว่าเยอะนะรวมแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือหนึ่งในสี่นะมาสาม สอง หนึ่งฮึบ โอเคทามิเอลนะครับทามิเอลผมตันไปแล้วเพื่อนๆไปต่อครับ เฮ้ย skip แดง โอเคครับ โอเค โอ้โหบอกเลยดวงดีแบบนี้นี่ เอาจริงผมนี่ไม่ออกข้างนอกแน่ครับอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ย Gacha เกมอื่นนี่ผมผมว่าผมควรจะ drop ไปก่อนเลยนะ <laughs> ไม่ควรจะไปเปิดนะครับถ้าเปิดนี่เกมอื่นไม่น่ารอดนะตอนนี้ฟาดไปครับ ถ้าเกิดโกเทอร์มาครบก่อนการันตีเนี่ย ผมว่าผมจะหยุดนะเพื่อนๆ <laughs> และจะเป็น phase แรกเลยครับที่ ได้ก่อนครบการันตีเก้าร้อยนะมา ได้ไหมได้ไหม โอ้เดียวเดียว สามตัวสามตัว ได้โปรดขอเถอะโกเทอร์ไฮแจ็คต้องมาเพิ่มแล้ว วายไฮครับและ ไฮแจ็คโกเทอร์ โอเค น้องฮอกจังนะครับโอ้โหตัวนี้ผมตันตั้งแต่ตอนมาครั้งแรกนะไปต่อครับ ยังเหลืออีกสองนะ น้องฮอกจังกับออสโลมาให้กำลังใจแบบนี้นะครับโกเทอร์นี่ต้องมาแล้วล่ะมา โอ้โหไทซู double ไทซูและ ไฮแจ็คโกเทอร์ได้ปอน
勝者はすでに決まっている。
โอ้โหป่าแดงครับเดี๋ยวจะหลุด rate สามตัวไม่ได้นะตัวสุดท้ายนี่อย่างน้อยคอย <laughs> ให้มันเป็นตัว pick up หน่อยเถอะได้โปรด ตัวต่อไปครับกอกิอุสและ ไฮแจ็ค โอ้โหน้องลิสครับเดี๋ยวออกสามตัวนี่ <laughs> หลุด rate สามตัวเลยนะอันนี้โคตรสวยไม่เป็นไรครับไปต่อ โอเคเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ออกจาก skip แดง อาชิงครับได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเคครับ ได้โปรดให้แจ็คโกเทอร์ให้แจ็คโกเทอร์ ให้แจ็คโกเทอร์ตัวที่สามมาที เฮ้ยโอ้โหลุงซ่อนลุงซ่อนอันนี้ลุงซ่อน มา ผมว่าน่าจะอยู่ตัวที่สองแหละ มัน ไม่อยากซ่อนนานครับ โอ้โหไม่ใช่น้องฟรีเซีย ตัวหน้ายังไม่ใช่เดี๋ยวตัวไหนเนี่ยสุดท้ายเลยเหรอ อันนี้มันจะมีขาวหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดไป อุ้ยอันนี้หรือเปล่า อันนี้เลยครับ ได้โปรดกูเถอะ โอ้โหซาริเอลนะครับ โอ้โหไปเลยครับ อ่าฮะ เรียบร้อยครับ ออกจังอีกแล้ว เออ โอเคครับการันตีมาแล้วการันตีมาแล้ว สวนไปเลย ได้โปรดได้โปรดได้โปรดขอเถอะอย่าหลุด rate คือตอนนี้เนี่ย rate ออกมันดีเพื่อนๆสิ่งที่ต้องภาวนาเนี่ยคืออย่าให้มันหลุด rate ครับคือมันแบบหลุด rate เยอะเกินไปแล้วอะตอนเนี้ย มา หลุดประมาณแบบห้าหกตัวติดแล้วปะ เออตัวสุดท้ายเลยครับ ตัวที่เก้าครับ ไทซูตัวที่สิบ ไทซู <laughs> เดี๋ยว double ไทซูอีกแล้วนะ มาไฮแจ็คโกเทอร์ โอ้โหบันครับนี่มาครบแก๊งเจ็ดบาปเลยวะเนี่ย อ่าเรียบร้อยครับ ได้ไหมได้ไหมเออโอเคครับ ฝนดาวตกแบบนี้โอเค ฟาดไป อย่าหลุด rate อย่าหลุด rate อย่าหลุด rate นะครับตัวที่สองมา เดรฟอนครับฮึบ ไฮแจ็คโกเทอร์ โอเค เรียบร้อยครับตัวที่สามนะ โอ้โหสวยงามมาก แบบนี้ต้องไปต่อเลยครับห้ามหยุดนะฮึบ ได้อีกไหม ได้อีกไหมเออ เอาจริง บอกเลยวันนี้ของมาจริงครับมา โอ้โหคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อนๆแต่อย่าโกรธเคืองกันเลยครับนานๆทีจะโชคดีนะ มาทีมาทีมาที ฟู เคาน์เตอร์ เออโอ้โหโกเทอร์มาส่งตัวติดทีดี เอาจริงเฮาเซอร์ยังไม่เห็นหน้านะ <laughs> แต่ก็ถือว่าดีนะครับ ดีแล้วนะตัวนี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่นะครับน่าจะตัวถัดไปนะลุงเคนครับฮึบ ไฮแจ็ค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  โอเค โอ้โหได้แล้วครับครบแล้วนะสำหรับตู้นี้นะครับเฮาเซอร์อย่างน้อยก็มีตัวเล่นแล้วนะครับทั้งสองตัวเลยนะ ดูชุด UR ดิ เออโอ้โหชุด UR นี่อย่างเท่นะครับทำไมมันต้องเป็นกากบาทตรงนี้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสองในสามแล้วนะเพื่อนๆสำหรับครั้งนี้นะครับ ก็ skip เลย ก็การันตีนะครับหนึ่งในสี่เพื่อนๆสาม สอง หนึ่งฮึบ โอ้โหน้องลิสนะครับไม่เป็นไรไปต่อครับได้ไหมได้ไหม โอเคครับเรียบร้อย ได้ไหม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  โอ๊ย มาครับ ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์เอาจริง ไฮแจ็คโกเทอร์ได้โปรดได้โปรด ได้โปรดไฮแจ็คโกเทอร์คืนกำไรทีไฮแจ็คโกเทอร์ ไฮแจ็คไฮแจ็คไฮแจ็ค โอเค ตัวที่สี่ครับเดี๋ยวเพื่อนๆขาดอีกตัวเดียวเท่านั้นนะครับถ้าผมเปิดไปถึงการันตีเนี่ยเท่ากับว่า ผมจะได้ ulti ตันเลยนะมาสามสองหนึ่งไป โอเคครับเรียบร้อยโหเดี๋ยว ทองเยอะจัดครับแปดทองนะรอบนี้ ฟ้าครับยังมีลุ้น ฟ้านี้ยังลุ้นได้อยู่ อ๋อแบบนี้ไม่ไหว ไปเลยจ้าโอเค อันนี้เราต้องพักสูดลมหายใจนิดนึงนะครับคือ เขาเรียกว่าอะไรจังหวะเมื่อกี้มันไม่ได้นะเราต้องแบบเว้นให้จังหวะมันแบบมีช่วงเวลานิดนึงครับมาพร้อมแล้วก็ต่อเลยครับ เออได้ไหมนี่ไง <laughs> บอกแล้ว มันต้องมีจังหวะครับมา ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ได้โปรด โอ้โหถ้าเกิดได้นี่จะเป็น phase แรกที่ผมแบบ ulti ตันเลยนะการันในในหนึ่งการันตีนะครับฟาดไป ไฮแจ็คโกเทอร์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  เฮ้ยเดี๋ยวลุงซ่อน โอ้โหไม่ชอบเลยแล้วทองเยอะจัดรอบนี้มา ไซมอนครับ อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเออโกเทอร์มาแล้วครับลางดีลางดีโกเทอร์เขียวด้วย อันนี้ก็ไม่ใช่ จีเลียนนะครับโอ้โหสีเขียวอีกแล้ว มา ไทซูครับ ไซมอน อลิซาเบธนะครับแถวๆนี้แหละทองมันติดกันเยอะ ไม่ใช่บันนะครับ ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ เฮนดิกเซนและต่อไปแน่นอนไฮแจ็คโกเทอร์ไฮแจ็คโกเทอร์ไม่หมด อ๋อโอเคดัดแดงครับตัวที่สองนะของวันนี้ skip แดง <laughs> เดี๋ยว โอเค ได้โปรดให้แจ็คโกเทอร์ มาทีครับมาทีครับ เอาจริงอยากจะว่าว่าตู้มันไม่ดีนะครับแต่ว่า <laughs> มันออกมาขนาดนี้ผมว่าไม่ลงอ่ะจริงๆฟาดไป โอ้โหชนะด้วยชนะแบบนี้ ชนะแบบนี้ โอเคตัวแรกเลยครับ ไฮแจ็คโกเทอร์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 
いただきます。
โอเคน้องล่าของผมเองครับฟาดไป อ๋ออันนี้เรียบร้อยจ้า โอเคครับเรียบร้อย ได้ไหม โอ้โหจะหมดแล้ววะ อย่านะ โอเคได้โปรด ผมว่ามันจะไม่ได้ลุ้นแล้วเนี่ยมาที ฟาดไป โอ้ผมอยากจะแบบอยากจะลบการ์ดทั้งมือนะของศัตรู มาที โอเคครับตัวเดียวนะ ต่อไปตัวที่หกครับ จูโดและ เอาจริงผมไม่ชอบพูดแหละเลยพูดแหละที่ไรนี่มัน <laughs> รู้สึกมันจะหลุดเลทุกทีนะลืมลืม หายใจโกเทอร์หายใจโกเทอร์ เดี๋ยว
いただきます。
โอ้โหน้องล่าผมมาทำไมสองตัวติด ได้ไหมได้ไหมครั้งสุดท้าย ขอเถอะขอลุ้นอีกทีหนึ่งได้โปรด ขอลุ้นได้สักที เออ ได้โปรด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  ได้โปรด ฟาดไป โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อย เออ ครบเรียบร้อยนะครับหนึ่งการันตีนะก็แน่นอนครับต้องเอาโกเทอร์มานะ <laughs> เฮาเซอร์เนี่ยมันตัวธรรมดาครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับเฮาเซอร์เนี่ยถือว่าเป็นไปตามแผนนะเพื่อนๆได้มาเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับก็พระเอกของเราจริงๆครับนี่เลยครับไฮแจ็คโกเทอร์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย <laughs> ผมได้ ulti รวมแล้วห้าเลยนะเพื่อนๆก็มาอัพไปเลยครับ โอ้โหบอกเลยไม่ได้ฟินขนาดนี้ก็ตั้งแต่ตู้ The One มั้งครับ The One มั้งที่ผมออกเยอะนะในการันตีแรกนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะ ก็สำหรับเลเวลห้านะครับ สามารถสร้าง damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุดนะแล้วก็ลบล้าง skill นะครับได้ถึงหกอันเลยนะซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะหกอันนี้ก็แทบจะหมดมือแล้วครับแน่นอนนะครับสำหรับชุดโกเทอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปจัดมาให้ครบแน่นอนนะโอ้โหบอกเลย รอบนี้ฟินจัดๆครับ เข้ามาดู costume เขาหน่อยนะ อันนี้เอ่อตัวหุ่นยนต์นะครับ เอาจริงก็ถ้าให้ชอบนะผมชอบนี่นะ มันดูแบบต้นไม้ดีนะครับผมชอบแนวแบบใส่เขียวอยู่แล้ว เฮ้ยเออแว่น <laughs> แว่นอันนี้แว่นตาแฟชั่นสุดมึน อันนี้ดูตลกดีครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ costume โกเทอร์นะโอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดกาชาในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้ Gowther Fest นะครับผมว่าผมน่าจะไม่ได้เปิดต่อแล้วเพื่อนๆเพราะว่าผมเนี่ย <laughs> ห้าตัวผมเพียงพอแล้วนะก็สำหรับใครที่จะเปิดตู้นี้นะครับก็ลองตัดสินใจกันดูดีๆนะครับแต่ถ้าตัดสินใจจะเปิดแล้วเนี่ยยังไงผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆโชคดีเหมือนผมแล้วกันเปิดออกเยอะๆนะครับได้ Fest โกเทอร์จนตันกันไปเลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้เลยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ หรือว่าพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の。